สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักไผ่ดาวดิน ผู้ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ และรางวัลสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติ แต่มีคดีติดตัวในประเทศไทยมากมายหลายคดี หนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎร หกสาม หรือแกนนำอีกหลายๆม็อบที่ผ่านมาในอดีต วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประวัติของเขาคนนี้กันครับ ไผ่ดาวดิน ไผ่หรือจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษา เกิดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นคนอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เติบโตในครอบครัวที่มีพ่อและแม่เป็นทนายความ จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เขาเป็นคนที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอยู่บ่อยครั้ง เป็นสมาชิกกลุ่มเผยแพร่กฎหมายสิทธิมนุษยชนเพื่อสังคม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกลุ่มดาวดิน ซึ่งเป็นกลุ่มที่คอยช่วยเหลือประชาชนจนทำให้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ ในงานประกาศผลรางวัลคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ห้า จากเหตุการณ์ที่นักศึกษากลุ่มนี้ใช้ตัวเองเป็นรั้วกั้นชาวบ้าน ระหว่างเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่รัฐ กรณีคัดค้านการขยายเหมืองทองคำที่จังหวัดเลย เพื่อปกป้องชาวบ้านที่กำลังเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดาวดินคือกลุ่มนักศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่เรียนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น พวกเขารวมตัวกันทำกิจกรรม ลงพื้นที่เรียนรู้ปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆ ของจังหวัดในภาคอีสาน ไผ่เล่าว่า ดาวดินเกิดจากการที่รุ่นพี่ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่หนึ่ง ได้ไปลงพื้นที่ศึกษาปัญหาชาวบ้าน ในตอนนั้นเรื่องพืช จี เอ็ม โอ สมัยนั้นรุ่นพี่ของเขาไปแบบนักศึกษาทั่วไป ไม่ได้มีความรู้อะไร แต่หลังกลับจากลงพื้นที่รุ่นพี่ของพวกเขาก็ตั้งคำถามกับความเดือดร้อนของชาวบ้าน รวมถึงตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรม ตั้งคำถามกับทฤษฎีทางกฎหมายที่พวกเขาร่ำเรียนมา พวกเขาสงสัยว่าทำไมวิชานิติศาสตร์ที่เขาเรียนจึงไม่ได้เชื่อมโยงกับสังคม และปัญหาของชาวบ้านที่พวกเขาได้สัมผัส ดาวดินเป็นชื่อที่รุ่นพี่ได้มาตอนพูดคุยกันในวงเล่า ตอนนั้นถกเถียงกันเรื่องปัญหาของสังคม แล้วมีพี่คนหนึ่งแหงนหน้ามองฟ้า เห็นดวงดาวแล้วก็บอกว่า ดาวที่สวยงามอยู่บนท้องฟ้า ที่จริงแล้วก็คือก้อนดิน แต่มนุษย์เรากลับให้คุณค่ามันมากเกินไป จริงๆแล้ว ดาวกับดินก็ค่าเท่ากัน กลุ่มดาวดินเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างมาก หลังจากสมาชิกในกลุ่ม ห้า คน แสดงสัญลักษณ์ สาม นิ้ว คัดค้านการรัฐประหาร ต่อหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขณะลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี พอศอสองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเจ็ด ทำให้กลุ่มดาวดินทั้งหมดถูกนำตัวออกจากพื้นที่ แต่ยังไม่มีการตั้งข้อหา ไผ่ถูกคุมขังในเรือนจำจากการเคลื่อนไหวทางการเมือง ช่วงหลังรัฐประหารครั้งแรก เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ครบรอบหนึ่งปีรัฐประหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาพร้อมกลุ่มเพื่อนขบวนการประชาธิปไตยใหม่ และกลุ่มดาวดิน รวม สิบสี่ คน ที่เคลื่อนไหวคัดค้านการรัฐประหาร ได้ถูกจับและดำเนินคดีฐานชุมนุมทางการเมือง ฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ สามทับสองห้าห้าแปด และประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก ฐานยั่วยุปลุกระดมประชาชน และศาลทหารได้อนุมัติฝากขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จนกระทั่งศาลทหารมีคำสั่ง ไม่อนุญาตให้ฝากขังผลัดที่สอง ทำให้ไผ่และเพื่อนๆ ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในช่วงรณรงค์ประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไผ่พร้อมเพื่อนและนักกิจกรรม ขบวนการประชาธิปไตยใหม่อีสาน ร่วมรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกจับกุมขณะเดินทางแจกเอกสารรณรงค์ประชามติ ที่ตลาดสดเทศบาลภูเขียว พร้อมถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ด้วยข้อหากระทำฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และส่งฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่น ในช่วงถูกควบคุมตัว ไผ่ประท้วงด้วยการอดอาหารเป็นเวลา สิบ วันจนล้มป่วย เพื่อต่อสู้ในสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัว โดยอนุญาตในวงเงินประกัน หนึ่งหมื่น บาท และห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ห้ามยุ่งเกี่ยวหรือชุมนุมทางการเมือง วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไผ่ดาวดิน ถูกแจ้งความจับในความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ด้วยการโฆษณา จากการแชร์ข่าวพระราชประวัติ รัชกาลที่ สิบ ของสำนักข่าว บี บี ซี ไทย พร้อมคัดลอกข้อความบางส่วนมาโพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัว จากนั้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังศาลจังหวัดขอนแก่น อนุญาตให้ประกันตัวโดยใช้เงินสด สี่แสน บาท ศาลให้ประกันตัวเพราะเห็นว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนี แต่ไผ่ดาวดินก็ถูกเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว และถอนประกันตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะยังมีการโพสต์ข้อความเย้ยอำนาจรัฐ จึงทำให้เขาไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวอีกเลย เขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา ห้า ปี จากฐานความผิดหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ต่อมาได้รับการลดโทษลงกึ่งหนึ่ง เหลือ สองปีหกเดือน เนื่องจากให้การรับสารภาพ ในขณะที่คุมขังอยู่นั้น ไผ่ดาวดินได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติ โดยได้รับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดโดยมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึก ประเทศเกาหลีใต้ ถือเป็นคนไทยคนที่สองที่ได้รับรางวัลนี้ ต่อจากนางอังคณานีละไพจิตร ที่ได้รับรางวัลไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเป็นรางวัลเดียวกับที่นางองซานซูจีเคยได้รับ ผู้อำนวยการมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึก ส่งจดหมายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ขอให้รัฐบาลไทย อนุญาตให้ไผ่ดาวดิน ได้รับการประกันตัว เดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวเอง แต่ความพยายามดังกล่าว ก็ไม่ได้รับการอนุญาตแต่อย่างใด ไผ่จบการศึกษา ทั้งๆที่ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไผ่ไม่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ทำได้เพียงสวมชุดครุย ถ่ายรูปกับครอบครัว หน้าศาลทหารขอนแก่น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบ ไผ่ดาวดินใช้เวลารับโทษอยู่ สองปี ห้า เดือนกับอีก เจ็ด วัน ซึ่งเขาได้รับการพระราชทานอภัยโทษ ตามพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ตราขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก เขาได้รับอิสรภาพเมื่อเช้าวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันที่เขาได้รับอิสรภาพ เขาได้บอกว่า ขอลองไปใช้อิสรภาพสักหน่อย ว่าเป็นยังไงห่างหายไปนาน แต่จะยืนหยัดในฐานะนักเคลื่อนไหว ด้านสิทธิมนุษยชนต่อไป มาถึงขนาดนี้ไม่รู้จะหยุดอย่างไรแล้ว วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อของไผ่ดาวดินได้ถูกพูดถึงขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาเดินทางมายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยมีการตั้งเต็นท์บนทางเท้า มีรถเครื่องเสียงขนาดเล็กในการปราศัย ใกล้กับร้านแมคโดนัลล์ เพื่อปักหลักชุมนุมรอคณะราษฎร ที่จะมาชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลา ตำรวจจากสน.สำราญราษฎร์ เข้ามาเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุม โดยขอให้ขึ้นไปอยู่บนริมฟุตบาท เนื่องจากเส้นทางดังกล่าว เป็นเส้นทางเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ พระที่นั่งอมรอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง แต่การเจรจาไม่เป็นผล และเกิดการปะทะกันเล็กน้อย จนกระทั่งในเวลา สิบหกนาฬิกา ตำรวจเข้าจับกุมไผ่ดาวดินบนรถปราศัย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ประกาศว่า ขณะนี้กิจกรรมเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่ รื้อเต็นท์ที่ตั้งบนทางเท้า และยึดเครื่องเสียงออกไป พร้อมขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ศาลอุทธรณ์กลางได้มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว โดยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นนักศึกษา ประกอบกับไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมหลบหนี จึงอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว ผู้ต้องหาในระหว่างการสอบสวน ตีราคาประกัน เจ็ดหมื่น บาท หลังถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไผ่ดาวดินก็ได้ขึ้นปราศัยหน้าเรือนจำกับกลุ่มราษฎรต่อในทันที และจากนั้นก็ร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรเรื่อยมา โดยบ่อยครั้งไผ่จะขึ้นเล่นดนตรีกับวงสามัญชน ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ไผ่และเพื่อนๆรวมตัวกันตั้งขึ้นตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อขับกล่อมมวลชนและเล่าเรื่องราวการเมืองผ่านทางบทเพลง โดยไผ่เล่นในตำแหน่งมือพิณประจำวง ถ้าใครอยากติดตามวงนี้ก็เชิญได้ทางแฟนเพจวงสามัญชน ส่วนใครอยากติดตามไผ่ดาวดินก็ทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไผ่จตุพัฒน์ได้เลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของชายผู้เรียกร้องสิทธิมนุษยชน หนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎร หกสาม ถึงแม้จะมีคดีติดตัวและโดนจับกุมอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่เขาก็ยังยืนยันเคลื่อนไหวต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาภายในคลิป ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ